รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ และนี่คือคุยเรื่องเรียน วันนี้เป็นวันแรกนะครับของคุยเรื่องเรียนนะครับผม อย่างแรกเลย วันเนี้ยผมนะครับ ผมจะบอกให้ว่า
เงียบ
คุยเรื่องเรียนในวันเนี้ยนะครับผม อ่ะ แน่นอนเป็นรายการใหม่นะครับ ช่อง วี ที วี สิบสอง เอช ดี นะครับ ออกอากาศครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งครับ เรื่องราวเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ปัญหานักเรียนเสียงดังแบบไม่หยุด เลยนะครับ แน่นอนครับแขกรับเชิญวันนี้นะครับพบกับคุณสกายคนแรก
เย้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะต้องบอกก่อนว่าสกายมีประสบการณ์เรื่องเสียงดังในห้อง ไหมครับ
ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่เอ่อในห้องตัวเองเสียงดังผมแบบว่าเอออยากตั้งใจเรียนแต่มูมากนะฮะมูมากกันจริง
โอ้
แต่เสียดายว่ารายการคำหยาบไม่ได้ไหมนะ
โอเคครับ นะครับ รายการนี้คำหยาบไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นเรทฮอทุกวัย
โอเคก็จะเล่าแบบปกติ
แต่ยังไม่เล่าตอนนี้นะ ผมจะไปแขกรับเชิญคนต่อไป คนนี้ครับผมนะครับ ขอต้อนรับคุณ กานิสารสเอ้ยไม่ใช่ ขอต้อนรับคุณภัยสังคมนวพล สุประกอบ
กูไม่ได้กูไม่ได้นะสวัสดีครับไม่มาแล้วรายการนี้โอ้
เอออะไรเนี่ย การอะไรเกี่ยวกับ เรื่องที่เสียงดังไหมฮะ
เคยมีครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
โอเคครับผมนะครับ นี่คือสองคนนะครับผมส่วนอีกคนนึงนะครับผมก็ว่าผมจะไม่เอามานะครับผมครับ อ่ะ สกายมีเรื่องอะไรมาเล่า มาเล่าได้เลยในรายการสกายมีเรื่องมาตอบ
อืม
ไม่ใช่แล้ว
ได้
อ่ะสกายเชิญเลยครับ
ครับผมอ่ะ เรื่อง น่ะ ดังมันมีทั้งในห้องและนอกห้อง แต่
อ๋อ
ผมจะขอพูดขอผมจะพูดถึงนอกห้องแล้วก็ในห้องผมว่าผมจะให้นวะนวพลเนี่ยเป็นคนอธิบาย เพราะนอกห้องมันจะวุ่นวายวุ่นวายมาก
อ๋อครับผม
ๆนะ วุ่นวายโคตรๆแต่ก็ไม่เท่าในห้องเรียนก็คือในห้องเรียนอ่ะมันก็เสียงดังแต่
มันก็เสียงดังแต่มันเนื่องจากคนน้อยมันก็เลยยังพอควบคุมได้
เนื่องจากคนน้อยมันก็เลยยังพอควบคุมได้ แต่นอกห้อง อันเนี้ย ขอพูดถึงช่วงแบบจัดแถวกลับบ้านจัดแถวเคารพธงชาติ
พูดถึงเลยช่วงแบบจัดแถวกลับบ้านจัดแถวเคารพธงชาติ
บอกเลย คุยกันได้ไม่หยุดจริงๆอ่านะ
โอ้
ไม่ใช่แค่ห้องผมนะ เป็นแค่แบบ มันเป็นทุกชั้น แต่ก็จะมีบางส่วนที่เออ มันเสียงดังจนครูได้ยินครูก็เลยเตือนว่า ทำไมเงียบก่อนนะเด็กๆ มันจะมีครูบางส่วนที่แบบว่า เออผมว่าเงียบก่อนนะเด็กๆ อันนี้คือครูใจดีอีกแบบ คือครูแบบเออเอาง่ายรีบทำตามสั่งให้ได้ก็คือแบบว่า เออ แบบว่าเงียบได้แล้ว
โอ้
ถ้าถ้าไม่เงียบ ถ้าไม่เงียบกลับ ถ้าไม่เงียบกลับบ้านช้า เอาไหม
โอ้นะครับ แน่นอนนะครับว่าสกายเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งนะครับผมแบบไม่รู้ว่าแบบดูหรือเปล่านะฮะดูหรือเปล่า
ดูอะเอาง่ายๆคือมันเป็นช่วงที่ มันมีบางครูมันจะมีบางครูที่เออเวลามาพูดหน้าเสาธงอะไรพวกเนี้ยพบปะนักเรียน ก็มีการ complain เรื่องนี้ก็คือบ่น
โอ
ก็คือมีการบ่นเรื่อง
้
แบบว่ามารยาทสอนกันยังไงครูเชื่อเลยว่ามันต้องสอนกันในห้องเรียนแล้ว สอนที่บ้านแล้ว แต่พอมาอยู่ในโรงเรียนพอคุยนี่คุยกันเยอะเลย
อ๋อนะครับผมเขาคุยแต่เลื่อนนะครับผม อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห
และแบบครูเขาก็รำคาญแต่ฉันแบบว่า เออ และ ที่โรงเรียนไม่ได้ปล่อยตามใส่ฉันด้วย แต่ไม่ได้ปล่อยเรียนนะ
โอ้
เขาปล่อยแบบว่าใครนิ่งใครสับใครใครนิ่งใครเงียบ หรือใครสงบอะไรเนี่ย ชั้นไหนสงบค่อยไป ไปได้ แต่ถ้าเสียงดังกันอยู่นั่นแหละ ไป ปล่อย
โอ้ นะครับ โอ้โหสกาย ของผมเนี่ย ไม
ตอนเรียนมสองเนี่ยมสองที่โรงเรียนที่ผมกำลังศึกษาขอไม่เอ่ยแล้วกันนะขอไม่เอ่ยขอไม่เอ่ยชื่อนะ
่ โอเคไม่เอ่ยนะครับ
จะบอกว่า จะบอกว่านะ มสองอ่ะของโรงเรียนนี้ ประมาณเกือบทุกปีแหละ และเกือบทุกครั้งมสองกลับช้าที่สุด
โอ้โหนะครับ เรื่องราวของสกาย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมมันหัวอะไรมสองทำไมต้องมสอง
ไม่ต้องโมสม
และแต่ไหนคือเอ่อพี่มปลายเขาจะเงียบกว่าแล้วพี่มปลายเขาไปก่อนแล้วพอมาแบบมต้นใช่ไหมก็ปล่อยทีละแถวทีละแถวจนมาถึงมสองทีนี้เขาก็มาเรียนต่อเลยว่า อยากกลับบ้านเราไหมอะไรพวกเนี้ย
โอ้นะครับ
แล้วก็ขี้เกียจเราก็แบบ เออพยายามอยู่นิ่งๆแล้วพยายามอยู่นิ่งๆเพื่อนคนอื่นอ่ะแล้วก็มีเพื่อนด้านหลังที่ไม่เงียบอุ้ยตัวที ที่มันไม่เงียบ
โอ้นะครับ ยังไงต่อครับยังไงต่อ
แล้วทีเนี้ยมสองอ่ะคือมันคือช่วงกลับบ้านช่วงเข้าแถวพวกเนี้ย เวลา ที่จัดแถวเวลานั่งจัดแถวพวกเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่มอสแต่มันจะมีบางส่วนที่นั่งช้าและนั่งช้า และที่นั่งช้าเพราะอะไรคุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนอยู่นั่นแหละ
โอ้โหแล้วมันแล้วสักของสกายมีแบบว่ามีเพื่อนที่ให้ให้เบาๆไหมฮะแบบว่าเบาๆหน่อยแล้ว อะไรประมาณเนี้ย มีไหมฮะ
ก่อน มันต้องบอกมันต้องแบบว่ามันต้องบอกว่าเออเงียบได้แล้วนักเรียนถึงจะเงียบมันมันต้องบอกประมาณหลายรอบอ่ะจนครูแบบเริ่มรำคาญอ่ะนั่นแหละจะเงียบ
โอ้โหนะครับสกายผมก็เป็นแบบนี้นี่แหละนะครับ กว่าจะเงียบก็คือนะครับผมต้องรอให้ครูนะครับรำคาญและ ด่าบ่นก่อนนะครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าครู คือคือไม่เข้าใจว่าครูต้องขึ้นเสียงก่อนผู้แกจะฟังหรอ แบบว่าเรื่องฉันเงียบมาผมได้แล้ว
จริงนะครับ
ฉันก็แบบว่าเออพยายามนิ่งๆแต่เพื่อนอื่น มันดังจนทำให้กลับบ้านช้า
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ โอ้โหนะครับ อ่ะสกายมีเรื่องอะไรมาพูดอีกไหมฮะ
จะโย ต่อไปให้นวพลต่อนะอ่ะเรื่องของการเสียงดังในห้องเรียนบ้างอย่าเอานอกห้องเรียนนะนวพลโอเคนะไปแล้ว
นอกห้องเรียนได้นะฮะแต่ว่าขอเลยอย่าเอา อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาพูดถึงนะครับ
อ่ะ
อ่าน้องวนต่อเลยครับ
เอ่อเรื่องคุยกันผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่าเคยมีเหตุการณ์อยู่
อ่ะเล่ามาหน่อยฮะ
ก็ไม่ค่อยครับก็ไม่ค่อยละก็ไม่มีอะไรมากครับ
ก็เล่ามาเถอะครับ ไม่มีอะไร
ถ้าให้ผมเล่าลำบากอยู่
จำไม่ได้ อ่ะ บอกมาคร่าวๆก็ได้
เอ่อก็บางทีบางทีโรงเรียนผมก็มีคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นการเสียงดังแล้วก็มีการเคลี้ยงของอะไรบ้างประมาณนั้นน่ะเท่าที่จำได้
อ่ะใครใครเฟี้ยวของครับ ใครโยน
ตะโกน ดัง ไม่ไม่ก็มีเอ่อตะโกนอะไรบ้างประมาณนั้นน่ะอืม
ไม่ผมถามว่าใครตะใครโยน
ไม่มีไม่มีแต่ว่า อันอันนี้จะอันนี้อันนี้พูดผิดก็คือ ก็คือก็คือมีตะโกนเสียงดังมีวิ่งเล่นอะไรบ้างอืมอะไรแบบไปบางบางบางครั้งอืม
แล้วนะฮะผมขอถามน้องพลเลยนะฮะ ก็คือครูอ่ะเขาแบบว่า แล้วแบบว่าที่โรงเรียนน้องพลอ่ะ แบบว่ามีการ แบบว่าแบนแบบสกายไหมล่ะที่แบบว่ากว่าจะเงียบได้อ่ะ มีไหมฮะ
ไม่ไม่แน่ใจครับ
ลองเดามาหน่อยลองเดามาก่อนนะครับ
ไม่แน่ใจครับผมบอก
ไม่มีผิดไม่มีถูก โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้เรื่องประมาณนี้เหรอครับ
ก็ประมาณนี้เลยครับไม่มีอะไรมาก
โอเคสองคุยด้วย
อ่ะ อ่ะ แกไม่ ไม่ แกไม่ได้เกี่ยวครับ อ่ะ ก็นะครับ วันนี้จบไวเลยนะครับ ผมจบไวกว่าปกติด้วย ทุกคนครับก็แน่นอนว่าหมดเวลาสำหรับ อันนี้แล้วก็คือคุยเรื่องเรียนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา เวลาเท่าไหร่วะอ๋อเวลาแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งนะครับ ทาง วี ที วี ครับ สวัสดีครับ